และแล้ว ปีใหม่ปีนี้ ดูสิ ว่า ใคร ส่งอะไรมา กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุ <coughs> อ้าว โอ้โห อะไรกันเนี่ย เหนียว อืม โอ้ ไอ้ยะ สุดยอดจริงๆเลยเชียว อือหือ ไม่อยากจะเล่า ก็ต้องเล่าหน่อยละ สุดๆจริงๆ อืม นี่น่าจะเป็นผ้ายันต์ อือหือ
สปันทุงนาริน ดัง ปริตานุภาโวสดารัก ขาตุติ ภริตวานาเมตังสเมตามาดัน ตา วิคิตจิตตาปริตังภนันตุ สมันตาจักวาเลสุ ตราคัจฉันตุเท
เป็นผ้ายันต์
วตา
โอ้โห
สัทธัมมังมุนิราชสา
นี่
สุนันตุสักขโมขดัง
สุดๆเลยตัวนี้ ผ้ายันต์ผืนนี้
สักเขกาเมจารุเป คิริสิขระตเตจันตาริเค วิมานี
หลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโม
ดีเป รัตเท
วัดห้วยด้วน
จะคาเมตรุวนะกะเนเคหะวัตุมิเคเต
อำเภอ หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ อื้อหือ
ภุมมาจยันตุเท วา สระทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา
นี่ สภาพ
ติทันตาสันติเก
ใหม่นะ เก็บรักษาดีมาก
ยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล ยัมมทันตา ธัมมัสสวน
วัตกาโลมาทันตา
กาโลยัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโล ยัมมทันตา
สุดยอด พุทธคุณล้นเหลือเลยงานนี้ แจ๋วจริง หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม มี อีกองค์นี่ นะ ก็แมนนี่อีกองค์หนึ่งองค์นี้ โอ้ มีสิงห์ มียัน